เมื่อจู่ๆหญิงสาวคนธรรมดาได้ไปเจอกับแม่มด และเผลอเข้าไปในโรงเรียนสอนแม่มดโดยบังเอิญทำให้เธอได้รู้จักกับการใช้เวทมนต์และได้เข้าเรียนเป็นนักเรียนของแม่มด เรื่องราวเหล่านี้จะเป็นยังไงต่อไป เชิญไปรับชมกันเลยครับกับ The Worst Witch โอมเพียงแม่มดน้อยสู้ตาย หลังจากที่มิลเดดได้เข้าเรียนในโรงเรียนแม่มดแล้ว พอเปิดเทอมวันแรกมิลเดดก็ติดต่อไปหาแม่ เพื่อพูดคุยร่ำลากันก่อนที่จะต้องใช้ชีวิตในโรงเรียน แต่ทันใดนั้นครูฮาร์ดบลูมก็เข้ามายึดโทรศัพท์ไป บอกว่าที่นี่ไม่อนุญาตให้ใช้เครื่องมือแบบนี้ และมิลเดดก็ยังอยู่ในช่วงทดลอง เพื่อดูว่าเหมาะสมที่จะเป็นแม่มดหรือเปล่า จากนั้นทุกคนก็เข้าไปรับอุปกรณ์การเรียนและผ้าคาดเอว ซึ่งสีของผ้าจะเป็นตัวบอกว่าห้องแต่ละคนอยู่ทางเดินไหน และในฐานะที่มอสนั้นได้คะแนนสูงสุดในชั้นทำให้มอสได้กลายเป็นหัวหน้าของชั้นปีหนึ่ง พอรับอุปกรณ์เสร็จทุกคนก็ต้องไปเลือกแมวของตัวเอง เพราะแม่มดทุกคนจะต้องมีแมวไว้เป็นคู่หู ซึ่งคนที่ได้คะแนนสูงสุดจะได้เลือกเป็นคนแรก และเรียงลงมาตามลำดับทำให้มิลเดรดนั้นได้เลือกเป็นคนสุดท้าย แต่ว่าพอมาถึงตาของมิลเดรดแมวที่ได้มานั้นกลับเป็นพันธุ์แท็บบี้ที่ไม่เหมือนกับคนอื่น ซึ่งแมวของคนอื่นนั้นจะเป็นสีดำ ต่อมาทุกคนก็ได้ไปฝึกวิชาขี่ไม้กวาดกับครูดริว โดยทุกคนจะต้องทำให้แมวขึ้นไปนั่งบนไม้กวาดให้ได้ ก่อนที่จะบังคับให้ไม้กวาดลอยขึ้นไป แต่ว่าในขณะที่มิลเดดกำลังบินขึ้นไปอยู่นั้น จู่ๆแมวของเธอมันก็ขึ้นมาเกาะที่หลัง ทำให้มิลเดดเสียการทรงตัวและไปชนกับมอส และมอสก็ตกไปหาอีเทล ทำให้ทุกคนที่บินอยู่นั้นเกิดความวุ่นวาย แล้วพากันตกลงมาจากไม้กวาด ซึ่งโชคดีที่ครูฮาร์ดบูมได้ใช้เวทมนต์ช่วยทุกคนเอาไว้ได้ ทำให้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ และจะต้องมีการฝึกขี่ไม้กวาดกันใหม่ในสุดสัปดาห์นี้ จากนั้นมอสก็เข้าไปปลอบใจมิลเดดและถามมิลเดดว่าอยากจะแลกแมวกับเธอไหม เพราะแมวของมิลเดดตอนนี้มันยังไม่ค่อยเชื่อง แต่มิลเดดก็บอกว่าไม่เป็นไร แค่ขอยืมแมวของมอสก็พอ เธออยากจะเอามันไปฝึกเป็นตัวอย่างให้แท็บบี้ดู จากนั้นมิลเดดก็กลับไปที่ห้อง และพยายามสอนให้แท็บบี้ขึ้นไปขี่บนไม้กวาด แต่ว่าแท็บบี้ก็ไม่ยอมขึ้นไปสักที ทันใดนั้นอีเทลก็เข้ามาหา บอกว่าเธอจะช่วยฝึกแท็บบี้ให้ แล้วอีเทลก็เอาปลาซาดีนเทลงบนไม้กวาดของมิลเดดบอกว่าซาดีนมันจะช่วยทำให้แมวหายกลัว จากนั้นพอมาถึงวันสอบ มิลเดดก็สามารถพาแท็บบี้ขี่ไม้กวาดและบินได้อย่างสวยงามทำให้มิลเดดนั้นสอบผ่านในวิชาขี่ไม้กวาดไปได้ แต่ว่าทางฝั่งของมอสนั้น แมวของเธอกลับกระโดดขึ้นมาเกาะบนหลังเหมือนมิลเดดในตอนแรกทำให้มอสเสียการทรงตัวและบินไปชนใส่ครูที่นั่งอยู่ มอสก็เลยสอบไม่ผ่านในวิชาขี่ไม้กวาดแต่อีเทลก็พูดขึ้นมาว่าทำไมแมวของมอสถึงทำตัวแปลกๆ แถมยังดูเหมือนว่ามันจะชอบมิลเดดอีกด้วย ครูฮาร์ดบลูมจึงเสกคาถาคล้ายร่างดูทำให้รู้ว่าแมวของทั้งสองคนกำลังสลับร่างกัน พอเห็นแบบนั้นครูแคคเกอร์ก็คิดว่ามิลเดดเป็นคนทำจึงสั่งให้กลับไปเก็บของในห้อง แล้วเตรียมตัวออกไปจากโรงเรียนนี้ จากนั้นพอตกดึกมิลเดดก็แอบเข้าไปหามอสที่ห้องนอน แล้วบอกว่าเธอไม่ได้เป็นคนสลับแมว เพราะมอสเป็นคนสำคัญที่สุดสำหรับมิลเดดดังนั้นเธอจึงไม่มีวันทำเรื่องแบบนั้น ซึ่งมอสก็เชื่อว่ามิลเดดไม่ได้เป็นคนทำเพราะคาถาสลับร่างมันล้ำหน้าเกินไปสำหรับมิลเดดและตอนนั้นมอสก็เคยถามมิลเดดแล้วว่าอยากจะแลกแมวกันไหม แต่มิลเดดก็บอกว่าไม่อยากแลกเพราะฉะนั้นมอสถึงได้รู้ว่ามันจะต้องไม่ใช่ฝีมือของมิลเดดซึ่งเธอก็คิดว่าคนที่ทำจะต้องเป็นอีเทล ทั้งสองจึงแอบพากันเข้าไปในห้องของอีเทลจนได้เจอกับกระป๋องของปลาซาดีนที่อีเทลเคยเอามาให้แมวกินมิลเดดกับมอสก็เลยเอากระป๋องนั้นกลับไปและคิดว่าจะเอาเรื่องนี้ไปบอกให้กับครูแคคเกอร์แต่ว่าทั้งสองก็ยังไม่แน่ใจว่าอีเทลได้ทำจริงหรือเปล่าทั้งคู่จึงพากันลองกินเศษที่ค้างอยู่ในกระป๋องทำให้วิญญาณของมิลเดดกับมอสออกไปสลับร่างกันแต่ทันใดนั้นครูฮาร์ดบลูมก็เข้ามาซะก่อนแล้วส่งตัวมอสที่ตอนนี้อยู่ในร่างของมิลเดดกลับไปที่ห้องจากนั้นในเช้าวันต่อมาครูแคคเกอร์ก็มาเจอกับแท็บบี้ที่กำลังเฝ้าสมุดเล่มหนึ่งอยู่และในขณะเดียวกันครูฮาร์ดบลูมก็เข้าไปในห้องของมิลเดดเพื่อเตรียมจะส่งตัวมิลเดดกลับบ้านไปแต่ทันใดนั้นครูแคคเกอร์ก็เข้ามาหาทั้งสองคนและรู้ว่าเธอคนนี้ไม่ใช่มิลเดดเพราะครูแคคเกอร์ได้ไปเจอกับสมุดโน้ตที่เขียนส่วนผสมของคาถาสลับร่างเอาไว้พอครูฮาร์ดบลูมลองดูสมุดเล่มนั้นก็เห็นว่าตัวหนังสือมันเป็นลายมือของอีเทลทำให้รู้ว่าแผนการทั้งหมดนี้มันคือฝีมือของอีเทลครูแคคเกอร์จึงจำเป็นต้องลงโทษอีเทลด้วยการไล่ออกแต่ว่าระหว่างนั้นเอสเมรันดาก็เข้ามาหาเพื่อจะขอร้องครูว่าอย่าไล่อีเทลออกเลยเพราะเธอคิดว่าเรื่องนี้มันต้องมีความผิดพลาดอีเทลจึงบอกว่ามันไม่ใช่ความผิดพลาดเธอเป็นคนทำมันเองแต่เพียงเพื่ออยากจะช่วยมิลเดดเพราะรู้ว่ามิลเดดไม่สามารถควบคุมแท็บบี้ได้เธอจึงไม่อยากให้มิลเดดต้องสอบตกครูฮาร์ดบลูมจึงถามว่าทำไมถึงอยากช่วยทั้งๆที่มิลเดดเคยทำลายการสอบของเธออีเทลก็บอกว่ามันเป็นความผิดพลาดและทุกคนควรได้รับโอกาสครั้งที่สองพอครูแคคเกอร์ได้ยินแบบนั้นก็ยอมให้อภัยอีเทลและเปลี่ยนใจที่จะไม่ไล่เธอออกส่วนมิลเดดกับมอสก็จะได้ทดสอบใหม่อีกครั้งแต่มิลเดดจะต้องทำให้แท็บบี้บินให้ได้พอมาถึงวันสอบมิลเดดก็เลยแก้ปัญหาด้วยการเอาแท็บบี้ใส่ในกระเป๋าแล้วพามันบินขึ้นไปจนสามารถสอบผ่านได้จากนั้นในวันต่อมามิลเดดก็ได้วาดรูปครูฮาร์ดบลูมลงไปในแมกเลตของเธอและส่งมันไปให้กับมอสซึ่งทั้งสองคนก็ต่างหัวเราะกันอย่างสนุกทันใดนั้นเพื่อนคนอื่นๆก็พากันออกไปดูข้างนอกเพราะวันนี้กำลังจะมีเด็กใหม่เข้ามาเรียนที่นี่ด้วยอีกคนซึ่งเธอนั้นมีชื่อว่าอีนิดและเป็นลูกของครอบครัวไนเชดที่มีฐานะและชื่อเสียงที่โด่งดังจากนั้นพออีนิดเข้ามาหาเพื่อนๆในห้องอีเทลก็เข้าไปทำความรู้จักและพยายามตีสนิทด้วยทั้งๆที่ตอนแรกนั้นบอกว่าไม่ชอบอีนิดซึ่งระหว่างนั้นมอสที่เห็นการเสแสร้งของอีเทลเธอจึงวาดรูปของอีเทลลงไปในแม็กเลตแล้วส่งมันไปให้กับมิลเดดทั้งสองคนจึงพากันหัวเราะอย่างสนุกแต่ทันใดนั้นครูฮาร์ดบลูมก็แอบเห็นสิ่งที่มอสทำจึงสั่งให้มอสเข้าไปพบครูแคคเกอร์ครูแคคเกอร์จึงสอนมอสว่าแม็กเลตมีไว้เพื่อทำงานมันไม่ได้มีไว้ให้เอามาเล่นและมอสก็เป็นถึงหัวหน้าชั้นปีหนึ่งควรจะเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเพื่อนคนอื่นและครูแคคเกอร์ก็บอกให้มอสไปหาวิธีทำให้เพื่อนทุกคนสนิทสนมกันตัดภาพมาที่ในห้องเรียนหลังจากที่ทุกคนเรียนวิชาดนตรีกันเสร็จมิลเดดก็ถูกเลือกให้เป็นคนคอยดูแลอีนิดและเป็นไกด์คอยพาไปแนะนำสถานที่ต่างๆภายในโรงเรียนซึ่งมันก็ทำให้อีเทลไม่พอใจและอิจฉามิลเดดที่ได้รับหน้าที่นี้ทันใดนั้นอีเทลก็นึกแผนอะไรขึ้นมาได้เธอจึงแอบเอาแม็กเลตของมอสที่วางอยู่บนโต๊ะมาสลับกับของเธอจากนั้นพอมอสกลับไปเอาแม็กเลตของเธอแล้วมอสก็ส่งข้อความไปหามิลเดดบอกให้ไปหาเธอที่บันไดเพราะอยากจะให้มิลเดดช่วยอะไรบางอย่างแต่มิลเดดที่ได้รับข้อความนั้นเธอก็คิดว่าอีเทลส่งมามิลเดดจึงปฏิเสธไปแล้วบอกว่าเธอกำลังยุ่งอยู่ซึ่งพอมอสเห็นว่ามิลเดดปฏิเสธที่จะช่วยเธอจึงถามกลับไปว่ายุ่งเรื่องอะไร แต่ระหว่างนั้นอีนิดก็พาลิงตัวหนึ่งเข้ามาในห้องของมิลเดดมิลเดดก็เลยทิ้งแม็กเลตเอาไว้แล้วหันมาสนใจอีนิดแทนส่วนมอสที่พยายามจะส่งข้อความไปหามิลเดดทันใดนั้นอีเทลก็เดินเข้ามาหาแล้วถามว่าทำอะไรอยู่แต่มอสก็บอกว่าไม่มีอะไรแล้วถามอีเทลว่าเห็นมิลเดดไหมอีเทลจึงบอกว่าตอนนี้มิลเดดกำลังวุ่นวายอยู่กับอีนิดเพราะสงสัยคงจะไม่เคยเจอคนดังมาก่อนตัดภาพกลับมาที่มิลเดดในขณะที่เธอกำลังนั่งคุยกับอีนิดอยู่นั้นจู่ๆลิงของอีนิดก็เดินออกไปนอกหน้าต่างแถมยังเหยียบบนอากาศได้ซะด้วยมิลเดดจึงคิดจะพาอีนิดออกไปตามหามันเพราะถ้าครูรู้ว่าแอบเอาสัตว์มาเลี้ยงจะต้องโดนไล่ออกแน่แต่ทันใดนั้นมอสก็เข้ามาหาในห้องถามว่าทำไมมิลเดดถึงไม่ยอมช่วยเธอมิลเดดจึงบอกว่าเดี๋ยวเธอจะกลับมาช่วยแต่ว่าตอนนี้กำลังยุ่งอยู่แล้วมิลเดดก็รีบพาอีนิดออกไปตามหาลิงต่อซึ่งพอทั้งสองออกไปดูข้างนอกอาคารก็เห็นว่าลิงมันกำลังเข้าไปในห้องของครูแคคเกอร์ส่วนครูแคคเกอร์ที่กำลังกินแครกเกอร์อยู่นั้นจู่ๆก็เห็นว่ามีลิงตัวหนึ่งเข้ามาแย่งแครกเกอร์ไปครูจึงเสกให้กรงออกมาขังลิงเอาไว้เพราะไม่อยากให้มันออกไปเพ่นพ่านในโรงเรียนจากนั้นพอถึงเวลาที่ต้องเข้าเรียนวิชาต้มยาอีเทลก็แอบเอาแม็กเลตของมอสส่งข้อความไปหามิลเดดบอกว่าวันนี้ฉันจะเป็นคู่หูต้มยากับอีเทลซึ่งพอมิลเดดรู้แบบนั้นเธอก็เสียใจเพราะทุกครั้งมอสจะเป็นคู่หูต้มยากับเธอเสมอ แต่อีนิดก็บอกว่าไม่ต้องห่วงเพราะเธอจะเป็นคู่หูต้มยาให้เองแล้วอีนิดก็พามิลเดดเข้าไปในห้องเรียนซึ่งระหว่างนั้นมอสก็เข้ามาเห็นพอดีทำให้มอสคิดว่ามิลเดดมีคู่หูต้มยาแล้วเธอจึงไปเป็นคู่หูกับอีเทลตามแผนที่อีเทลวางเอาไว้ต่อมาพอทุกคนปรุงยาหัวเราะกันเสร็จแล้วคนส่วนใหญ่ในห้องก็พากันหัวเราะเพราะโดนฤทธิ์ของยาแต่มิลเดดกับอีนิดนั้นกลับไม่หัวเราะเหมือนกับคนอื่นเพราะทั้งคู่ดันไปทำยาล่องหนเลยทำให้ได้ศูนย์คะแนนไปในครั้งนี้จากนั้นพอเลิกเรียนแล้วอีนิดก็บอกมิลเดดว่าที่จริงลิงตัวนั้นเป็นแมวของเธอเองแต่เธอใช้คาถาเปลี่ยนให้มันเป็นลิงเพื่อเล่นสนุกเฉยๆและถ้าครบหนึ่งวันมันก็จะกลับร่างมาเป็นเหมือนเดิมซึ่งในระหว่างนั้นทั้งคู่ก็ได้ไปเจอกับมอสพอดีมิลเดดจึงบอกมอสว่าเธอจะขอคุยด้วยแต่อีทิวก็ยุมอสว่าอย่าไปยกโทษให้เพราะไม่อย่างนั้นมอสก็จะเป็นได้แค่ตัวสำรองสำหรับมิลเดดทำให้มอสเปลี่ยนใจและบอกว่าเธอกำลังยุ่งอยู่จากนั้นพอตกดึกมิลเดดก็ตัดสินใจว่าจะบอกเรื่องทุกอย่างกับมอสแล้วเธอก็ส่งข้อความไปหาเพื่อบอกสาเหตุว่าทำไมวันนี้เธอถึงไม่ว่างมิลเดดบอกว่าอีนิดเปลี่ยนแมวของตัวเองให้เป็นลิงและมันก็หนีเข้าไปในห้องของครูแคคเกอร์คืนนี้ทั้งสองคนจึงจะแอบเข้าไปเพื่อเอามันกลับมาซึ่งพออีเทลได้อ่านข้อความนั้นเธอจึงคิดที่จะทำให้มิลเดดถูกจับได้เพื่อต้องการทำให้มิลเดดถูกไล่ออกส่วนทางฝั่งของมิลเดดกับอีนิดตอนนี้ทั้งคู่ได้ปรุงยาล่องหนขึ้นมาอีกครั้งแล้วกินมันเพื่อจะแอบเข้าไปเอาลิงในห้องของครูแคคเกอร์พอเข้าไปถึงทั้งคู่ก็เจอกับลิงที่ถูกขังอยู่ในกรงแต่ว่าพอจะกลับออกมานั้นประตูมันก็ถูกล็อกเอาไว้ซึ่งมันก็คือฝีมือของอีเทลที่แอบตามทั้งสองคนเข้ามาจากนั้นอีเทลก็เข้าไปเรียกครูฮาร์ดบลูมบอกว่าเห็นมิลเดดกับอีนิดแอบเข้าไปในห้องเก็บของของครูแคคเกอร์ส่วนมิลเดดที่ตอนนี้ออกจากห้องไปไม่ได้ทั้งสองคนก็เลยเตรียมใจเอาไว้ ว่าวันนี้คงจะเป็นวันสุดท้ายที่ได้อยู่ที่นี่แล้ว ซึ่งระหว่างนั้นฤทธิ์ของคาถาที่อีนิดเสกเอาไว้ก็ได้หมดพอดี แต่ทันใดนั้นมอสกับดูเซลล่าก็ได้เข้ามาหาทั้งสองคน เพราะดูเซลล่าเป็นคนไปบอกมอสว่าเรื่องทั้งหมดนี้มันเป็นฝีมือของอีเทล จากนั้นทุกคนก็รีบพากันหนีออกไปจากห้องเก็บของ และในขณะเดียวกันพอครูฮาร์ดบลูมเข้ามาถึง ก็เห็นว่าในห้องนั้นไม่มีใครอยู่เลย ครูคิดว่าอีเทลคงจะฝันไปเท่านั้น แล้วกลับออกไปด้วยความโมโห ส่วนมอสกับมิวเดตก็ได้คืนดีกันอีกครั้ง แล้วทุกคนก็พากันไปที่ห้องใต้บันได ซึ่งตอนนี้มอสได้ตกแต่งมันขึ้นมา เพื่อเอาไว้ให้ทุกคนมารวมตัวกัน พร้อมกับให้มิวเดตวาดรูปหมู่ของทุกคนติดไว้ที่ผนัง เพื่อทำให้ทุกคนสนิทสนมกันมากขึ้น